สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่ายๆนะครับ มื้อนี้ก็ มาเฮ็ดงานครับกินข้าวเช้าครับยามมื้อเช้านะครับ มื้อนี้สิกิน เป็นอาหารจานเดียวเด้อครับมื้อนี้เป็นไข่เจียวครับ ไข่เจียวปลาราดพริกครับ นี่เด้อครับ นี่ครับไข่เจียวปลาราดพริกเด้อครับ บ่ว่าสิแซ่บบ่เด้อครับเดี๋ยวสิกินเบิ่งเด้อครับ เด้อครับกินแล้วเด้อครับเนี่ยครับ เมนูยามมื้อเช้ามื้อนี้ครับเป็นอาหารจานเดียวครับ เด้อครับ ช้อนส้อมก็บ่มีดอกครับกินง่ายๆครับ ครับ ครับ อืม เอ้ยแซ่บขนาดครับ แซ่บหลายครับอืมสุดยอดเลยครับปลาราดพริกเด้อครับนะครับ นะครับ ลองไปเบิ่งก็ได้ครับ เด้อครับ แซ่บครับพอดีครับ อืม แซ่บหลายครับ สุดยอดเลยครับคำใหญ่ๆเลยนะครับไข่เจียวทอดมาแต่บ้านครับ แล้วมื้อใดมีเวลาหลายได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับ ครับ อืม ยำ ยำเลยแซ่บของน้องครับตาย ยอดเลยครับ อืม อร่อยครับเลย นะครับ ลองไปกินลองมึงนะครับจั่งซี้เลยครับ ไข่เจียว ราดด้วยปลาราดพริกครับ นะครับ แซ่บหลายเด้อครับไปกินนำกันเด้อครับ มากบอ้วนได้เด้อครับ อยู่บ้านนะครับ ครับ ปลาราดพริก ปลาราดพริกตัวใหญ่ครับ ตักใส่คำใหญ่ๆเด้อครับ ครับ เดี๋ยวครับ <laughs> อยู่หม้องเฮ็ดงานเลยครับ ข้าวเช้าครับ แซ่บหลายครับ กินนำกันเด้อครับ เอิ้นทุกคนนะครับ นะครับปลาราดพริกครับ คำใหญ่เลยครับ อืม <coughs> แซ่บหลายครับ บ่อยากเว้าบ่อยากพากย์ครับแซ่บหลาย ครับ ครับ อืม อร่อยเลยครับ ข้าวหอมมะลินะครับหอมมะลิบ้านเรานะครับ แซ่บหลายครับ บ่มีคำบรรยายเลยกับคำว่าแซ่บครับ อื้อหือ ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กบอ้วนด้วยนะครับกบอ้วนกินง่ายๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับ <coughs> ก็แซ่บหลายครับนี่ครับสวัสดีครับ